Stop ก่อน ถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จอะไร แล้วคุณยังไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะคุณลืมโฟกัส ทั้งความคิดและความรู้สึกคุณกับเรื่องนี้ครับ หนึ่งในวิธีดึงดูดความสำเร็จให้ได้ผลมากที่สุดคือ การเอาความสำเร็จที่เคยได้รับมารีวิวอย่างภูมิใจ และรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณกับมัน อย่างเมื่อปีที่แล้ว สองห้าหกห้า เนี่ย ผมพี่ปอกสิ ก็ได้รับรางวัลเพชรแห่งแผ่นดินไทย สาขาเพชรผู้นำชุมชนออนไลน์ดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมโล่พระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ซึ่งนับเป็นความภูมิใจมากที่เกิดจากผมลงมือสร้างคุณค่าต่างๆ อย่างมุ่งมั่นแบบมีกระบวนการต่อเนื่องมา ห้า ปี หลังจากที่ตั้งเป้าว่าถ้าได้รางวัลอะไรสักอย่างก็คงดี แล้วผมก็เริ่มจินตนาการบ่อยๆว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วผมก็เอาความสำเร็จทั้งในอดีตและระหว่างทางในปัจจุบัน มารีวิวในใจบ่อยๆ ซาบซึ้ง ขอบคุณ จนในที่สุดก็เกิดผลมาเป็นความจริงอีกครั้ง ลองเอาวิธีนี้ไปฝึกทำกันดูนะครับ ถ้าชอบความรู้เคล็ดลับความสำเร็จดีๆแบบนี้ ฝากกดใจกดติดตามกันไว้นะครับ ผมพี่ปอกสิ